Fit in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ เย่เย่เย่ วันนี้อยู่กับครูเกรียงในช่วง Fit and Fun เด็กๆครับ วันนี้ครูเกรียงจะชวนเด็กๆ ไปออกกำลังกายใต้ทะเลกันนะครับ น้องซูล่า น้องซาจิน และเด็กๆทางบ้าน พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามา Fit in 5 ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลย 5 4 3 2 1 ไปกันเลย เด็กๆครับ เดี๋ยวครูเกรียงจะชวนเด็กๆ ดำน้ำลงไปใต้ทะเลนะครับเด็กๆ เวลาดำน้ำให้เด็กๆเอามือข้างหนึ่งบีบจมูก เสร็จแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งนะครับ จับหัวไหล่ ถ้าพร้อมแล้วเราจะดำน้ำกันแล้วนะครับ บุ้ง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  และตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ทะเลกันแล้วนะครับเด็กๆ โอ้โห ใต้ทะเลสวยงามมากเลย มีสัตว์ใต้ทะเลหลายชนิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูเกรียงจะชวนเด็กๆ มาออกกำลังกายเลียนแบบท่าทางของสัตว์ใต้ทะเลกันนะครับ สัตว์ตัวแรกให้เด็กๆทำตัวเป็นรูปแมงกะพรุนนะครับแบบนี้ นะครับก้มตัวลงเสร็จแล้วให้เด็กๆยกเท้าขึ้นมา ถ้าทำได้แล้ว ลองทำสัก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 น้องสุล่ากับน้องซาจิน ก็มีครับ 7 8 9 10 ตอนนี้แมงกะพรุนแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลียนแบบท่าทางของปลาดาวกันนะครับ ให้เด็กๆกระโดด กางแขนแบบนี้เป็นรูปปลาดาวนะครับ ปลาดาว กระโดดปลาดาว ถ้าทำได้แล้วลองทำสัก10 ครั้งครับเด็กๆ พร้อมแล้ว เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าต่อไปให้เด็กๆทำตัวเป็นรูปปลากระเบนนะครับ เอามือเท้าเอวแบบนี้ ให้เป็นครีบของปลากระเบน เสร็จแล้วปลากระเบนจะยกหางไปด้านหลังให้ก้มตัว นะครับ ยกหางไปด้านหลัง แล้วสลับเท้าอีกข้างหนึ่งก้มตัว เก่งมากครับ ถ้าทำได้แล้ว ลองทำสัก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 ยกขาสูงครับ 6 7 8 9 10 เก่งมากครับเด็กๆน้องซูร่าน้องซาจินทรงตัวได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ สัตว์ตัวต่อไปนะครับให้เด็กๆเลียนแบบ การกระโดดปลาฉลามนะครับให้เด็กๆกระโดดสลับเท้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทำมือเป็นรูปปากฉลามแบบนี้นะครับ พร้อมกับกระโดดสลับเท้าไปด้วย ลองทำสัก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะลองทำด้านข้างบ้างนะครับ ให้เด็กๆยืนแบบมีเท้านำเท้าตามแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ทำมือเป็นรูปปลาฉลามเสร็จแล้วกระโดด ปลาฉลามครับ ลองทำสัก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากครับเด็กๆเด็กๆเหนื่อยกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยเรามาออกกำลังกายกันอีกรอบหนึ่งครับเริ่มจากท่าแรกท่าแมงกะพรุนออกกำลังกายก้มตัวลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วยกเท้าขึ้น แตะปลายเท้าแบบนี้ แตะ แตะ ก้มตัวไปแล้วแตะครับเด็ก แมงกะพรุนเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วครับเด็กๆท่าต่อไป เตรียมตัวนะครับ ท่าต่อไปท่ากระโดดปลาดาวครับเด็กๆกระโดดปลาดาว ท่าต่อไปท่าปลากระเบนนะครับเด็กๆให้เด็กๆทำมือเป็นรูปครีบปลากระเบนแบบนี้เสร็จแล้ว ก้มตัวลงยกหาปลากระเบนขึ้น เก่งมากครับเด็กๆท่าสุดท้ายครับท่ากระโดดปลาฉลาม เอาละครับ5 ครั้งสุดท้าย5 4 3 2 1และตอนนี้เราก็ออกกำลังกายจนครบ5 นาทีแล้วนะครับเด็กๆเก่งมากครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ออกกำลังกายในวันนี้สนุกกันไหมครับ เราได้เลียนแบบท่าทางของสัตว์ทะเลกันหลายตัวกันเลยนะครับ และก่อนจากกันวันนี้ ครูเกรียงอยากฝากเด็กๆว่า การออกกำลังกายใต้ทะเล จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังของเรา มีความแข็งแรงมากขึ้น เนื่องจากมีการออกกำลังกายด้วยการก้มและการเงยนั่นเองล่ะครับ สำหรับวันนี้ครูเกรียงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการ Fit in 5 โตไปทุกวัน ใครที่ยังมีแรงเหลือ เรามาเต้นฟรีสไตล์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
In five. In five. In five. Fit in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.